ขภาพกันนะครับผมทางด้านของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีการเปิดตัวนวัตกรรม Wheel B นะครับใช้แพลตฟอร์มการจัดการโลจิสติกส์การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการครับ ทางด้านของศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เปิดเผยนะครับว่าคณะแพทยศาสตร์ร่วมมือกับอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้คิดค้นแพลตฟอร์มในการจัดการโลจิสติกส์การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่ประยุกต์ใช้บริการ ในการบอกตำแหน่งชื่อว่าอยู่ไหน3มิติหรือว่า Wheel B ที่ช่วยจัดการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ดีขึ้นเช่นการบอกสถานะของพนักงานและอุปกรณ์การบอกพื้นที่ของผู้ป่วยแล้วก็แนวทางการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยซึ่งจะเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ
สำหรับโปรแกรม Wheel B ก็เป็นระบบการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่จะมีการเก็บข้อมูลของผู้ป่วยและการเคลื่อนที่ของผู้ป่วยไปยังจุดอื่นๆของโรงพยาบาล รวมถึงรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น ให้เอ็กซเรย์ก่อนขึ้นนอนบนหอผู้ป่วย รวมถึงข้อความระวังพิเศษในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพื่อให้ทางหน่วยเปลได้รับทราบในการเตรียมพร้อมขั้นตอนต่อไป และสามารถติดตามตัวผู้ป่วยได้แบบเรียลไทม์เพื่อเก็บข้อมูลการรับการบริการและการรักษาได้อย่างถูกต้อง โดยได้ทดลองใช้ระบบ GPS มาติดกับล้อเข็นและเปลเข็น เพื่อทราบพิกัดของพาหนะในการบริการผู้ป่วย โดยติด GPS 200 ตัวและตัวรับสัญญาณ 20 ตัว เลือกบริเวณที่มีผู้ป่วยใช้บริการมากอย่างเช่น อาคารสุจินโน หรือว่าหน้าห้องตรวจ OPD หน้าห้องฉุกเฉิน หน้าแผนกเอ็กซเรย์เป็นต้นค่ะ
ในยุคที่เป็นสังคมยุคดิจิทัลยุคเทคโนโลยีแบบนี้ก็มีการพัฒนาให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือสะดวก